ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบเดินก้มหน้า เป็นคนไม่มีอารมณ์ขัน ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา และมีปัญหาในชีวิต
ค่ะเอาละค่ะมาดูกันนะคะอย่างที่บอกว่ามิสมุสลิมโลกนะคะก็จะเห็นว่าที่เราเห็นและจำภาพได้คือจะโพกผ้ากันนะคะเป็นคนอิสลามนั่นเองเขาก็มีการประกวดกันเป็นประจำด้วยทีนี้มิสมุสลิมโลกนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าคนที่ได้เป็นมิสมุสลิมโลกนะคะปีนี้เนี่ยเป็นถึงนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ทีเดียว
ค่ะ ใช่ ค่ะ โอ้โห
นะคะเอาล่ะไปดูกันเลยค่ะสำหรับการประกวดปีล่าสุดนะคะเฟ้นหานางงามเพียบพร้อมจากทั่วโลก
ค่ะ
World Muslimah Award สองพันสิบสี่ นะคะจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะมีสาวมุสลิมนะคะอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีเดินทางมาร่วมประกวดซึ่งงานนี้นะมีทั้ง
สวยจริง
คุณหมอก็มีโปรแกรมเมอร์นักวิทยาศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ทุกคนเนี่ยนะคะ
อืม
ประสบความสำเร็จด้านการศึกษาทั้งนั้นเลยนะคะกรรมการก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ด้วยก็เลยเหมือนกับว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์ของการประกวดนางงามไปเลยเป็นผู้ที่ตนเพื่อการเรียนรู้ที่สำคัญคือให้เพื่อการศาสนาด้วยนะคะซึ่งคนที่ได้ไปค่ะนางสาวฟัตมาบินกูฟราเชอายุ
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปีเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์จากประเทศตูนิเซียค่ะ
โอ้
คว้ารางวัลไปครองซึ่งรางวัลที่ได้ก็จะเป็นนาฬิกาทองคำเหรียญรางวัลทองคำเธอดีใจที่สุดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่เธอได้เนี่ยคือเงินสำหรับการเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะคะแอบ
ค่ะ โอ้ ค่ะสวยอ่ะ
ดีใจด้วยเดี๋ยวนี้ทุกเวทีเนี่ย มีแบบว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดานั้นเลยมิส
ใช่
ใช่
เวิลด์ของเราก็เป็นแพทย์หญิงเป็นนักเรียนแพทย์ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ถึงเรื่องของเราแล้วนี่ก็สาวงามเหมือนกันนี่
เนาะ อืม ค่ะ เออ
สาวงามทั้งแก๊งเลย
อ่ะโห
ปฏิทินล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคะไม่ได้ดูผิดนี่คือปฏิทินของผู้ประกาศข่าวไม่ใช่ดารานะคะแต่อาจจะเหมือน
ฮะ
สวยเนาะอาจารย์จะเหมือนกะ
อุ๊ยตายเขิน
กะ
เออผู้ประกาศข่าวนะคะแล้วก็พิธีกรรวมกันเลยของช่องสามนะคะนี่เพิ่งออกมาเลยนะโอ้โหร้อน
เดี๋ยวนะยายคนนี้ไปเล่น wakeboard มาเลยไงจ๊ะเนี่ยเมื่อกี้สักครู่อะ ขาเล็กไปสักขนาด
โอ้โห
อ่านี่ทุกเดือนครบเลยแล้วก็มี
โอ
ค่ะ
ครบทุกราย้การของช่องสามด้วยช่องสาม
ยตายละ
Original นะคะหรือว่า เอช ดี ตอนนี้นะคะแล้วก็มีช่องสาม
ค่ะ
เอส ดี แล้วก็ช่องสาม
ค่ะ
Family ด้วยนะคะเรารวบรวมกันเพียงแค่ว่าเดี๋ยวคุณ
โอ้โหแยมนะ
ไลน์มากันแล้วกันนะ ไลน์มาแล้วก็ให้คุณอวยพรกันเองในช่วงเทศกาลปีใหม่กันนี้นะคะคุณอยากจะอวยพรอะไรให้ใครยังไงเนี่ยคุณไลน์เข้ามาไม่ต้องอวยพรให้เรา
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะแจกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบรางวัลเลยนะคะ
ค่ะ
หาไม่ได้ที่ไหนเพราะว่าเราไม่ได้ขาย
คุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้นี่
ค่ะ นี่
เราแจกอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ถามว่าปีหนึ่งเราทำออกมาเยอะไหมก็เยอะนะแต่ไม่เท่าดารานะดาราเนี่ยเขาแบบโอ้โหมหาศาลมากของเราหมดแล้วหมดเลยด้วย
ค่ะ
เยอะแค่ไหนก็ไม่พอแจกนี่พูดจริงๆทุก
อืม
ใช่ไหม
ทุกปีเจอปัญหานี้พี่ไก่นะไม่พอแจกเลยเพราะว่าแฟนรายการเราเยอะมากแล้วพอปลายปีเวลาไปที่ไหนทำงานที่ไหนหรือว่าไปไหนนะจะต้องแบบปฏิทินละคุณไก่
ค่ะ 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 อื
เนาะ
เออ
มใช่ไหม
จะบอกว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้เลยอะค่ะต้อง
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ต้องตัดใจให้คนอื่นก่อน
เออ
นี่ของเราอยู่เดือน
นะส่ง
นี่
กุมภาพันธ์
ไลน์
เพิ่งออกเลย
นะ
ส่งไลน์เข้ามานะคะยี่สิบรางวัลเท่านั้น
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะส่งไปให้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่งมาอวยพร
อวยพรกันเอง ไม่ต้องอวยพรเรา
ของ ของเราอยู่เดือนไหนนะคะ
คุณอวยพรกันเองได้ของเราอยู่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
เราอยู่เดือน กุมภาพันธ์
พูดเดือนแห่งความ
กุมภาพันธ์
ใช่ไหมแห่งความรักมีมีมีผู้หญิงถึงผู้หญิงแล้วก็แจ๋วนะคะอยู่เดือนนี้
ความรัก
แล้วก็พี่แม่ด้วยนะคะคุณ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
กะละแมอยู่นี่อ่
นะคะ
เออ
า
อ่ะ
เอาจากเรื่องปฏิทินนะคะคราวนี้เรากลับไปที่ต่างประเทศนะคะไปดูเรื่องของปัญหาสังคมของเขาบ้างเขาบอกเลยนะคะว่าหนึ่งในปัญหาสังคมที่รัสเซียที่รัฐบาลแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ตกก็คือปัญหาเรื่องของการค้าบริการหรือว่าการค้าประเวณีนั่นเองดังนั้นล่าสุดนี้นะคะมีสสหญิงคนหนึ่งของรัสเซียจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะเธอมีชื่อว่าโอกาเกากิน่าเธอพยายาม
ค่ะ
อืม
ที่จะช่วยแก้ปัญหาสังคมปัญหานี้นะคะด้วยการพยายามผลักดันร่างกฎหมายหนึ่งนะคะเพื่อช่วยแก้ปัญหาไอเดียนะคะในการร่างกฎหมายของเธอคือยังไงรู้ไหมคะ
ค่ะ
เธอบอกว่าในการที่จะแก้ปัญหาการค้าประเวณีที่รัสเซียได้ให้กำหนดกฎหมายออกมาแบบนี้เลยนั่นก็คือใครก็ตามที่ซื้อประเวณีถ้าถูกจับได้จะมีโทษจำคุกห้าวันหรือไม่ก็ปรับเป็นเงินนะคะราวตั้งแต่ สามพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
โห
แล้วแต่ความหนักของโทษแต่ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ถูกจับได้นะคะคุณผู้ชายคนไหนที่ซุกซนนะคะไปซื้อบริการแล้วถูกคุณตำรวจจับได้ถ้าคุณตำรวจจับได้แล้วคุณไม่อยากจะติดคุกหรือคุณไม่อยากจะเสียค่าปรับคุณมีอีกหนึ่งทางเลือกนั่นก็คือลุกขึ้นมาแต่งงานนะคะกับเอ่อเขาเรียกว่าผู้ค้าประเวณีที่คุณซื้อบริการนั่นแหละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่พอฟังข้อเสนอแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะหลายฝ่ายออกมาบอกเลยว่าคงยากนะที่ร่างกฎหมายฉบับนี้จะผ่านออกมาบังคับใช้ได้เพราะว่ามันเป็นข้อเสนอที่ฟังดูแปลกเอาการอยู่
ค่ะ อืม อื ม อืม
นะคะ ให้ผู้ซื้อบริการแต่งงานกับผู้ขายบริการเลยโอ้
แต่งงาน อืม
เออ
นะ
หมด
นะ ใครจะยอม
ใช่
ใช่ไหมคะ
โอ้ยตายแล้วก็มีอย่างนี้นะอ่ะมาดูอีกอันนึงนะคะตอนนี้เนี่ยเวลาเราพูดกันเรื่องความสวยความงามเนี่ยทุกคนก็มีจุดที่เรียกว่าแบบอุ้ยอันนี้เราแบบหน้าใหญ่อะเราโกมมาหน้ากลมมาแขนใหญ่อะใส่อะไรดีนู่นนี่นั่นหาจุดข้อบกพร่องไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 แต่บางกลุ่มเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ข้อบกพร่องที่เราคิดกันแบบนี้สรีระเขาไม่เหมือนใครเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีการจัดงานสัปดาห์คนพิการนะคะประสานกับดีไซเนอร์นะคะในระดับโลกเลยชื่อว่าอากิระทาเคอุจินะคะแล้วก็มิวะฟูจิวาระนะคะเป็นเจ้าของผลงานที่ชื่อว่า Theater Products นะคะร่วมกับ sport brand อย่าง Puma จัดรันเวย์เฉพาะกิจขนาดเล็กๆแบบอบอุ่นให้ในแบบนางแบบรับเชิญผู้มีความพิการทางร่างกายเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินแบบนะแล้วก็ผู้ที่มีความพิการทางร่างกายที่เป็นในแบบนางแบบเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกเกมส์ด้วยนะคะที่มาแสดงพลังของความมั่นใจเขาก็จะมีเสื้อผ้าที่ทำให้เห็นว่าแม้ว่าจะเป็นคนพิการไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามเนี่ยขอให้มั่นใจออกมาจากร่างกายจากหัวใจ คิดว่าไม่เหมือนใครก็ไม่เป็นไรเพราะเขามีความดีและเก่งส่วนอื่นอีกเยอะมากสำคัญแฟชั่นไม่ได้จำกัดอยู่แค่คนที่ครบสามสิบสองเท่านั้นนะคะ
จริง
งานนี้ก็เลยอบอุ่นมากๆที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่เจ็ดธันวาที่ผ่านมานะคะ
อืม
น่ารักนะ เหมือน
ทุกคนดูดีเนาะ
ใช่
ใช่
อืม
มั่นใจ
แค่ความมั่นใจถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะ ถ้าเราเปิดกล่องมาแล้วแบบ ความมั่นใจเราหายไปหมดเลยเพราะว่า
อ่า
คนที่ให้ของขวัญเรากลายเป็นกล่องเปล่าคือแบบ
ทำไมทำแบบนี้
ทำไมส่งกล่องเปล่ามาให้ฉัน
อากาศหรือเปล่า
ปกติแล้วถ้าได้ของขวัญวันเกิดหรือว่าได้อะไร อุ้ย
อ่า
ได้นี้น่ารักจังเลยอุ้ยต่างหูอุ้ยนาฬิกาอุ้ยนู่นนี่นั่นนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นิยมกันมากๆเลยนะคะ กับการส่งกล่องเปล่าค่ะ
โอ้
อืม
ส่งกล่องเปล่าไปให้เพื่อนโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่แบบนี้หลายคนอาจจะส่งกล่องเปล่าให้กันนะคะ
ทำไมอ่ะ
กล่องอันว่างเปล่านี้เนี่ยนะคะ ใครได้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
เหรอ
เป็นกล่องที่หรูหรามากๆเลยค่ะ
เออ
ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า กล่องเปล่าค่ะ ซึ่ง ใครที่ซื้อและผู้ที่ได้เนี่ยนะคะ จะบริจาคเงินเข้าองค์กรการกุศลออกแฟมค่ะ
อ
ซึ่งนำไปช่วยืชาวโลกต่อสู้กับความยากจน
ม
แล้วก็ใช้เป็นทุนในการศึกษาแล้วก็วิจัยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังช่วยเหลือผู้เผชิญภัยพิบัติธรรมชาติของโลกด้วย
อืม
ซึ่งดีมากๆนะคะกล่องอันว่างเปล่ากล่องนี้เนี่ยเห็นไหมคะเขียนว่า nothing เนี่ยนะคะมีให้เลือก
ค่ะ
ค่ะ
สองสีค่ะ สีขาวแล้วก็สีดำสีขาวก็จะสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีหลายขนาดค่ะ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ค่ะ ราคาเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง หนึ่งร้อยหก ปอนด์นะคะหรือว่าราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาท
อืม
ค่ะ
กล่องของขวัญอันนี้เนี่ยนะคะ กล่องเปล่าเนี่ยนะคะ ขนาด ยี่สิบเจ็ด ปอนด์เนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
อืม
อ๋อ
คือถูกสุดเนี่ยขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เป้าหมายเนี่ยคือเขาต้องการที่จะให้กล่องกับใครก็ตามเนี่ยนะคะที่ได้เป็นกล่องเปล่าคุณต้องดีใจและคุณต้องภูมิใจตัวคุณนะคะไม่ใช่เสียเซลล์ว่าอุ๊ยทำไมเธอให้ของว่างเปล่าแบบว่าอากาศธาตุแบบนี้กับฉันนะคะคือจริงๆแล้วเขาต้องการหมายความว่าคุณมีทุกอย่างที่ต้องการในชีวิตพรั่งพร้อมหมดแล้วนะโปรดให้สิ่งของกับผู้ด้อยโอกาสเขาบ้างเถอะ
อ๋อมีความหมาย
คือดีนะ บางคนเนี่ยบูมก็เคยคิดว่าอุ้ยต้องซื้อของให้เพื่อนบูมเพื่อนบูมแบบ perfect พร้อมทุกอย่างแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ใช่ไหม
ต้องการต้องการอะไรอีกอ่ะนึกออกไหมเออเนี่ยวันหลังให้กล่องเปล่าเนี่ยแหละค่ะเธอมีทุกอย่างพรั่งพร้อม
เออก็ดีนะไอเดียแปลก
ขอบคุณ
ใช่
ใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการผู้หญิงผู้หญิงแล้ววันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงให้ได้เราจะมีคุณหมอมาจากคลินิกข้ามเพศของโรงพยาบาลรามาธิบดีคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องชมให้ได้โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกๆเป็นวัยรุ่นแล้วเราจะบอกด้วยว่าคลินิกแบบนี้มีทำไมแล้วเมื่อไหร่คุณจะต้องพาลูกไปพบคุณหมอที่คลินิกนี้ค่ะ
ว้าวนะคะวันนี้ขอบคุณเครื่องประดับจากปริยาแอดบองมาเช่นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ